โรงเรียนนี้นะครับมีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตัว มีสวิตช์ตรงนี้นะฮะสวิตช์คือตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์คำนี้ นะครับคำนี้
ที่ความเร็วช้าก็อาจจะลำบากหน่อย
ตอนใช้ก็ไม่รู้นึกอะไรครับแต่ว่าคำนี้มันเก๋ดี นะใช้แล้วมันรู้สึกว่าเออ
เพื่อให้ข้อมูลทั้งหมดปลอดภัย
นี้ก็จะมีสนามดังนั้น ตรงนี้นั่นเองมันก็จะแฮกเข้ามาของเรา แต่แล้วก็ทำการ
กลัวไม่ว่าจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนไกลไกลแค่ไหน ก็เพียงแต่มี Hangout มีวิดีโอเว็บแคม
นะครับมีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งตัว มีสวิตช์ตรงนี้นะฮะสวิตช์คือตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีเซิร์ฟเวอร์อื่นๆมีคอมพิวเตอร์ที่พ่วงอยู่ และมีทางออกทางหนึ่งคือทางนี้ฮะเส้นนี้เรียกว่าเราเตอร์ นะเป็นตัวเพื่อออกไปค้นหาเส้นทางอินเทอร์เน็ตให้เรา แล้วก็บอกว่ามีสายฟ้าฟาดลงมานิดนึงนะครับแล้วก็เขียนตรงนี้ว่า cloud นี่คือก้อนเมฆ มันคืออินเทอร์เน็ต ก็สื่อกันมาตลอดหลายๆสิบปีจำกันได้ว่าเป็นอย่างนี้นะครับ พอคำนี้ นะครับคำนี้นะครับ ตอนแรกก็ยังไม่มีใครเรียกนะครับยังไม่มีใครเรียกก็ไม่รู้จะใช้อะไรเราอาจจะตั้งชื่อว่าเป็นอะไรครับ network อัจฉริยะ ตอนใช้ก็ไม่รู้นึกอะไรครับแต่ว่าคำนี้มันเก๋ดี นะใช้แล้วมันรู้สึกว่าเออเข้าท่า ก็เรียกต่อๆกันมาครับเรียกต่อๆกันมานะครับคำว่า cloud computing นะครับก็เลยได้บัญญัติขึ้นมาหนึ่งคำหนึ่งคำก็จะมีความหมาย นะ มันคืออะไรครับตัว cloud computing เหมือนกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่ๆอย่างนี้ฮะแล้วก็มีคนทำงานรูปนี้เป็นเครื่อง พี ซี อันนี้เป็นโน้ตบุ๊กนะอันนี้ก็อาจจะเป็นสมาร์ทโฟนไปในการใช้งาน นะครับ ฉะนั้นในการใช้งานนะฮะในกรณีของการใช้งานแบบ Cloud Computing ต่อไปนี้นะครับของเราคือขอให้เราเกาะ Wi-Fi ได้ Wi-Fi ก็คือสัญญาณอย่างนี้เลยครับที่ออกมาต่างๆที่เราใช้กันระยะที่เรียกว่าในการส่งสัญญาณระยะที่ไม่ไกลมาก เราก็มี มือถือ มีโน้ตทูมี iPhone มี iPad อะไรแล้วแต่ต่างๆจับสัญญาณได้อันนั้นก็คือเรียกว่าเกาะ Wi-Fi ได้ก็เล่น นะครับเล่น
ซึ่งกำลังบรรยายอยู่ในขณะนี้ได้ สามารถที่จะประยุกต์ใช้ในการประชุมเสมือน เพิ่มความสามารถในการทำงานเป็นทีม โดยสามารถจัดประชุมสูงสุดได้ถึงสิบคน เรียกได้ว่า เป็นการบริการฟรีที่แล้วก็ถือว่าก็เอาในเรื่องของ เหตุผลสิบประการนี้สามารถนำไปใช้ในเรื่องของธุรกิจได้ ก็เป็นประโยชน์ นอกจากนั้น Google Hangout ก็จะสามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้กับ การเรียนการสอนนี้ก็ได้ ข้อแนะนำจากเว็บไซต์ wiki wikihow dot com เราก็เสนอแปดขั้นตอน ในการที่จะนำ Google เนี่ยนำ Hangout ไปใช้ให้ซับซ้อนก็เพียงแต่มี Hangout มีวิดีโอเว็บแคมก็มาช่วย ก็สามารถที่จะจัดการประชุมได้อย่างสะดวกสบาย สร้างความแตกต่างที่เป็นผู้รู้ การใช้ Google ซึ่งมีไม่กี่บริษัทก็อาจจะลำบากหน่อย ต้องมีเครื่องสำรองพลังงานโดยเฉพาะเวลาไฟดับพอเวลาพูดไปอ่านไปอาจจะดับก็ได้ต้องมีที่เครื่องสำรอง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เพื่อให้ส่งข้อมูลไม่สูญหายขณะการสลับ รูปแบบพลังงานหนึ่งไปอีกยังพลังงานหนึ่งแดนไกลไกลแค่ไหนก็สามารถที่จะ พูดคุยแล้วก็เห็นหน้าตากันได้ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของ Google Hangout นอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะประชุมผ่านวิดีโอ ได้พร้อมกัน แล้วก็สามารถที่จะใช้โทรศัพท์พูดคุย ถ้าเป็นในอเมริกานี่จะฟรีแต่ถ้าเป็นต่างประเทศ ก็จะมีราคาต่ำ ที่ หน้าต่างของ Google Plus เลยก็ได้ เรียกว่าสามารถสมัครได้สองที่แต่ว่าผลก็เหมือนกันก็คือ
ยังใหญ่ไม่พอใช่ไหม
นะครับทีนี้เราเองก็เข้าไม่ได้ ปัญหาที่หนึ่งก็คือโดนแฮ็กปัญหาที่สองก็คือเราเปลี่ยนรหัสได้ง่ายอาจจะมีคนใกล้ตัวหรือ ในเรื่องของไวรัสบนอินเทอร์เน็ตนั้นหรือเรียกว่า auto bot เข้ามาแก้รหัสเราไปทำให้ข้อมูลต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเพื่อนหรือ contact ต่างๆงานต่างๆที่เราไว้บน อีเมลนั้นก็มีปัญหาดังนั้นนะครับข้อควรระวัง พวกเราจะต้องพึงระวังนะครับจะต้องกดเอาออกนะครับอย่ากดจำไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กเฟซบุ๊ก บางท่านอาจจะเคยชินกับการขี้เกียจพิมพ์กดไว้จำไว้พอลูกออกเพื่อนก็เข้ามาต่อแหมคุยอะไรกับใครเห็นหมดเลยนะครับนั้น